สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้ครับเราจะยังมาพูดกันถึงสถานการณ์เรื่องตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรยูเวนตุสครับ เพราะว่าวันเนี้ย หนังสือพิมพ์ลากาซเต าเดสปอร์ตครับพาดหัวข่าวเป็นหน้าหนึ่งเลยนะ ถึงแผนการของยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แม้ว่าตอนเนี้ย ฤดูกาลยังไม่จบก็ตามครับ เรายังไม่รู้ว่ายูเว่จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือหรือเปล่า แต่พวกเขาก็เริ่มมองถึงฤดูกาลหน้ากันแล้วนะครับ ก็ จะไม่ถึงขั้นปฏิวัติทีมนะ แต่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเน้นๆครับประมาณ 2-3 คนนะ เน้นเรียกว่าเน้นคุณภาพมากกว่าเน้นปริมาณครับ เล็งเอาไว้แดนกลาง 2 คนครับ แล้วก็แนวรุกอีก 1 คนนะ แดนกลางครับ ชื่อแรกที่โผล่ขึ้นมาที่หลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วครับ นั่นก็คือปอล ป๊อกบาครับ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เรียกว่าเป็นความฝันของยูเว่ก็ได้นะ ที่อยากจะได้ป๊อกบาครับกลับมาที่ตูรินอีกครั้งหนึ่งหลังจากเจ้าตัวเคยเล่นที่นี่มาแล้วครับเป็นเวลา 4 ฤดูกาลด้วยกัน ก่อนที่จะย้ายกลับไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อปี 2016 แต่ว่ากันว่าซัมเมอร์เนี่ย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ป๊อกบามีโอกาสย้ายทีมมากที่สุดแล้วครับ เพราะเจ้าตัวเนี่ยเหลือสัญญาอีกเพียงปีเดียวเท่านั้นเอง แม้ว่าจะมีออปชั่นต่อไปอีก 1 ปีก็ตามครับ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเขากับปีศาจแดงก็ระหองระแหงกันอยู่แล้วนะ ค่าตัวก็ ไม่น่าจะ สูงนะครับ เพราะว่าสัญญาเหลือน้อยแล้วนะ แต่ก็ตรงเรื่องค่าเหนื่อยนี่แหละ เพราะว่าปัจจุบันรับอยู่ถึงปีละ 15 ล้านยูโรกันครับ ถ้าเกิดย้ายมาจริงเนี่ยมิโนไรโอล่าครับเอเย่นย่อมไม่อยากให้นักเตะของเขารับน้อยกว่านี้อยู่แล้วครับ แต่ข้อดีก็คือจุดดีก็คือยูเว่กับไรโอล่าครับถือว่ามีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะทำธุรกิจกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ อย่างล่าสุดก็คือรายของมาตาเดลิกนะ ที่ก็เป็นไรโอล่านี่แหละ เป็นคนนำเอากองหลังโชดัสครับมาเล่นที่ตูรินนะ ก็ต้องตามดูนะครับว่า ฝันของยูเว่จะเป็นจริงหรือไม่ครับ จะได้ป๊อกบากลับมาที่อาริอันสเตเดียมหรือเปล่านะ ส่วนแดนกลางอีกคนที่เล็งเอาไว้ครับ ก็คือซานโดโตนาลีครับมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีของสโมสรเบรชชานะอายุ 19 ปีเท่านั้นเองครับ คือยูเว่ ก็ มองถึงการลดอายุเฉลี่ยของทีมลงด้วยครับ อย่างก่อนหน้าเนี่ยก็ไปได้เดยันคูลูสกี้มาแล้วครับจากอตาลันตานะเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ แต่ว่าตอนนี้ปล่อยให้กับปาม่ายืมตัวไปก่อนนะ ก็ซานโดโตนาลีเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ อายุยังค่อนข้างน้อยครับ สามารถพัฒนาได้อีกครับ ปัจจุบัน 19 ปีเท่านั้นเอง ค่าตัวเบรชาก็ตั้งไว้ที่ประมาณ 50 ล้านยูโรด้วยกันครับ ถ้าเกิดยูเว่จะเอาจริงเนี่ย พวกเขาก็ต้อง โละพวกส่วนเกินออกไปก่อนครับ อย่างแดนกลางเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยซามิเคเดล่าครับ ที่ตอนนี้อายุก็ 30 อัพแล้วนะ ที่สำคัญคือค่าเหนื่อยสูงเลยนะ รับอยู่ถึงปีละ 6 ล้านยูโรด้วยกันครับ รวมถึงในรายของไม่ได้ปานิชครับ คืออาจจะไม่ถึง 30 อัพนะ แต่ว่ารายเนี่ย สามารถ ทำเงินให้กับสโมสรได้พอสมควรเลยครับ เพราะว่าตอนนี้มีหลายทีมสนใจโดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ถ้าเกิดได้สัก 60-70 ล้านยูโรเนี่ยยูเว่ก็น่าจะพร้อมปล่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีโรดริโกเบนติกูครับที่โผล่ขึ้นมาแล้วนะ เล่นได้พอจะทดแทนได้ครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะ ส่วนแนวรุกที่ยูเว่เล็งเอาไว้ครับนั่นก็คือเฟเดริโก เคียซ่าครับ ปีกทีมชาติอิตาลีของสโมสรฟิออเรนติน่าครับรายนี้นี่ก็อยากได้มาตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะแต่ว่าฟิออไม่ยอมปล่อยครับซัมเมอร์เนี่ยคาดว่ายูเว่จะรุกหนักอีกครั้งหนึ่งครับค่าตัวประมาณ 60-70 ล้านยูโรด้วยกันถ้าเกิดจะเอาจริงเนี่ยยูเว่ก็ต้องลบพวกส่วนเกินออกไปครับชื่อที่โผล่ขึ้นมาตอนนี้ครับก็คือ ดักลาสคอสตากับเฟเดริโกเบรนาร์ดสกี้ครับสองคนนี้เนี่ยอนาคตไม่ค่อยจะแน่นอนสักเท่าไหร่ครับคอสตานี่อาจจะโชว์ฟอร์มเยี่ยมก็จริงครับแต่ว่า มีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยครั้งขณะที่เบรนาร์ดสกี้ครับช่วงหลังก็ดูจะ drop ไปพอสมควรเลยเดียวครับเป็น2รายของแนวรุกยูเว่นะที่อนาคตไม่แน่นอนเช่นกันครับมีโอกาสที่จะย้ายทีมนะเพื่อที่จะเปิดทางให้กับเคียซ่าย้ายเข้ามาครับ รวมถึงในรายของกอนซาโล อิกวาอินด้วยนะกองหน้าชาวอาร์เจนตินครับตอนนี้อนาคตของเขากับยูเว่ก็ยังไม่แน่นอนนะ อายุอานามก็เริ่มมากขึ้นแล้วครับสัญญาก็เหลือน้อยลงนะมีความเป็นไปได้ครับที่ยูเว่จะปล่อยคือถ้าเกิดยูเว่ปล่อยอิกวาอินไปจริงเนี่ยพวกเขาก็ต้องมองหากองหน้าหมายเลข9คนใหม่มาแทนครับซึ่งเป้าหมายก็คือกาเบรียลเชซุสครับกองหน้าทีมชาติบราซิลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคืออาจจะเป็นเรื่องยากสักหน่อยครับเพราะว่าเจ้าตัวก็ถือเป็นหนึ่งในกำลังของทีมเรือใบสีฟ้านะแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้นะรวมถึงในรายของมาโรอิคาร์ดี้ด้วยครับกองหน้าอาร์เจนตินของ อินเตอร์มิลานที่ตอนนี้ถูกปล่อยให้กับเปเชยืมตัวครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวว่าเปเชครับอาจจะซื้อขาดเพื่อที่จะส่งอิคาร์ดี้ครับมาให้ยูเว่แลกกับปานิชมันก็มีความเป็นไปได้เช่นกันครับคือถ้าเกิด แต่ว่าหลักๆก็คือที่ยูเว่อยากได้คือ3คนเนี่ยก็คือป๊อกบา โตนาลี่แล้วก็เคียซ่าครับส่วนแนวรุกเนี่ยก็ต้องส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็ต้องดูว่าต้องดูอนาคตของอีโกอินครับถ้าเกิดอีโกอินย้ายไปเนี่ยก็ต้องหาคนมาแทนแน่นอนซึ่ง2ในนั้นเนี่ยก็มีชื่อของกาเบรียลเชซุสแล้วก็ มาโรอิคาร์ดี้เนี่ยแหละนั่นก็เป็น เรื่องราวในตลาดนักเตะของยูเว่ที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ครับรอดูครับว่าจะมีใครย้ายเข้ามาหรือไม่ย้ายเข้ามากี่คนหรือว่าจะมีใครที่ ถูกปล่อยออกไปนะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผม